สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะอ๋อ เราพบกันซัมเมอร์แค่อาทิตย์เดียวยังจำหน้ากันไม่ได้เลย วันนี้นะคะเรามาพบหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง เราเคยเจอกันผ่านทางโทรศัพท์กันไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ คุณครูหยงนะคะ คุณครูพรทิพย์ยืนยง ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ แล้วก็มีครูอีกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูวิจิตรามาตาล่านะคะ ชื่อครูวิค่ะ เดี๋ยวจะได้อยู่กับเด็กๆตลอดทั้งเทอมเลยนะคะ
เอาละค่ะ คุณครูของเรานะคะ คุณครูอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งมีอยู่สองท่านเด็กๆรู้จักคุณครูไปแล้ว คุณครูหยง แล้วก็คุณครูวินะคะ เอาละค่ะ เรามารู้จักสมาชิกในห้องกันค่ะเด็กๆ
ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำนะคะเด็กๆสัญลักษณ์ประจำตัวนะจะมีตามที่ต่างๆเวลาเด็กๆมาโรงเรียนเพราะว่ามีสัญลักษณ์ติดอยู่เป็นที่ของเด็กๆให้เด็กๆรับผิดชอบเด็กๆต้องจำสัญลักษณ์ของตนเองให้ได้ด้วยนะคะเอาละค่ะเราไปรู้จักสัญลักษณ์กันเลยใครเอ่ยนะ หอยทากใช่แล้วล่ะค่ะเป็นของน้องอิงนั่นเองต่อไปนะคะลูกโลมา โลมาโลมาเป็นของน้องพีท แล้วก็ ยีราฟเป็นของพี่ปูนเอาล่ะค่ะอุ๊ยอุ๊ยมีอะไรอีกนะอูดอูดเอ๊ะใช่แล้วล่ะค่ะหมูน้อยหมูน้อยเป็นของน้องข้าวปั้นนะคะแล้วก็มีอุ๊ยตัวเล็กนิดเดียวกัดเจ็บเจ็บอะไรนะใช่แล้วล่ะค่ะมดมดเป็นสัญลักษณ์ของน้องพัตเตอร์นะคะ ต่อไปค่ะเอ๊ปูค่ะเป็นของน้องพุทธค่ะเมียวเมียวเมียวเป็นสัญลักษณ์ของน้องตินค่ะ โอ้มีผลไม้น่ากินจังเลยแอปเปิลเป็นของน้องเกลค่ะ แล้วก็องุ่นเป็นของน้องลิสาค่ะ เอ๊สับปะรดค่ะสัญลักษณ์ของน้องสตางค์ แล้วก็แตงโมหวานหวานเป็นสัญลักษณ์ของน้องมินิค่ะ จำได้ไหมคะ ว่าสัญลักษณ์ของใครนะเอ๊ะแตงโมเป็นสัญลักษณ์ของใครนะ อ๋อใช่ของมินิหรือเปล่านะคะ อ่าเด็กๆจำสัญลักษณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆของเรายังไม่หมดนะคะมาดูสัญลักษณ์ต่อไปกันเลยค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปนะคะสัญลักษณ์มะม่วงค่ะเป็นของน้องมิโซะค่ะ สัญลักษณ์ของน้องไข่ตุ๋นนะคะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ สัญลักษณ์ของน้องน้ำขิงเป็นกล้วยหอมนะคะ สัญลักษณ์ของน้องน้ำมนต์ค่ะเป็น ชมพู่ค่ะ สัญลักษณ์ของน้องพิงค์คือส้มนั่นเองนะคะแล้วสัญลักษณ์ของน้องมุกก็คือมังคุดค่ะ
เด็กๆรู้จักเพื่อนๆในห้องของเราครบกันแล้วนะคะเด็กๆ
เรามารู้จักห้องเรียนของเรากันค่ะคุณครูได้เตรียมห้องเรียนไว้รอเด็กๆในวันเปิดเทอมวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะคุณครูอยากจะพบกับเด็กๆมากๆเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับห้องเรียนสภาพห้องเรียนของเรากันค่ะไปเล
ของเรานะคะ
ย
มีมุมต่างๆมากมายเลย ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีโต๊ะเก้าอี้นะคะจะให้เด็กๆได้นั่งเล่นทำกิจกรรมโดยใช้เสื่อกันนะคะ มีมุมต่างๆมากมายเลย
ค่ะและในห้องของเราก็จะมีมุมหนังสือนะคะ มีหนังสือนิทานเล่มเล็กเล่มใหญ่ เอาไว้ให้เด็กๆหยิบมานั่งอ่านนะคะ มุมต่อไปก็จะเป็นมุมศิลปะค่ะ มีสีน้ำสีเทียน ดินน้ำมันเอาไว้ให้เด็กฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ มุมบ้านก็จะมีเตาแก๊สจำลอง เครื่องครัวจำลอง เอาให้เด็กฝึกไว้ทำอาหารนะคะ อ่าและมุมสัมผัสค่ะ มีเลโก้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไว้ฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา และมุมบล็อกนะคะ ก็มีบล็อกหลายรูปทรงไว้ให้เด็กต่อสร้างสรรค์นะคะ
เอาละค่ะเด็กๆได้รู้จักคุณครูทั้งสองท่านแล้วรู้จักเพื่อนๆในห้องเรียนของเราไปแล้วและรู้จักสภาพแวดล้อมในห้องเรียนของเราไปแล้วเรายังมีเพื่อนอีกนะคะ เรายังมีเพื่อนอีกห้องนึงเดี๋ยวเด็กๆไปรู้จักกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะจำได้ไหม เราพบกันไปแล้วครั้งหนึ่งทางโทรศัพท์ทางวิดีโอคอลใช่แล้วค่ะ เด็กๆคงคิดว่า เอ๊ะทำไมเราจะต้องมาพบกันทางหน้าจอทีวีหรือโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีเชื้อโรคระบาดคือโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะ มาพบกันตัวเป็นๆหรือมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนได้ ดังนั้นเราจึงต้อง มีความจำเป็นเรียนทางออนไลน์ ใช่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูง้อเนี่ยจะไม่แนะนำตัวเองค่ะ คุณครูง้อเป็นคุณครูประจำชั้นในระดับอนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ และยังมีคุณครูอีกนะคะ ที่เป็นคุณคู่ชั้นกับคุณครูง้อค่ะ และก็ไปพบกับสภาพแวดล้อมของห้องเราค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูตองนะคะ อยู่ห้องอนุบาลหนึ่งทับสองอยู่กับคุณครูเงาะค่ะ
ครูพึ่งค่ะ หรือว่าคุณครูนวรัตน์คำนนนิ้วนะคะ ปกติแล้วครูพึ่งเนี่ยจะอยู่ห้องเนอร์เซอรี่นะคะ แต่ว่าเทอมนี้น้องเนอร์เซอรี่ของเรามีจำนวนค่อนข้างน้อย คุณครูก็เลยมาอยู่กับคุณครูเงาะ แล้วก็คุณครูตองที่ห้องอนุบาลหนึ่งทับสองนะคะและในภาคเรียนนี้เราจะอยู่ด้วยกันสามท่านนะคะ เด็กๆแล้วเจอกันค่ะ
ต่อไปนะคะก็ดูสภาพแวดล้อมของห้องเราค่ะว่าห้องเรานั้นเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงนะคะกว้างดีไหมคะ
มุมบล็อกนะคะ มุมบล็อกก็จะเป็นไม้บล็อกที่เด็กๆสามารถเอามาวาง ต่อเป็นสิ่งต่างๆเป็นความ นี่นะคะเป็นบ้านเป็นตึกนี่นะคะ มีทั้งบล็อกเล็กบล็อกใหญ่ เวลาเราเล่นเราก็จะยกลงมา นี่คือบล็อกเล็กนะคะ นี่คือบล็อกใหญ่
สัมผัสนะคะมุมนี้ก็จะมีพวกเครื่องเล่นต่างๆเป็นพลาสติกสร้างสรรค์ ตัวต่อ นะคะแล้วก็ ลูกปัดค่ะเห็นไหมคะลูกปัดหลากสีเลยค่ะซึ่งเด็กๆก็จะเอามาร้อยต่อกันนะคะหนังสือของเรานะคะมุมหนังสือก็จะประกอบไปด้วยหนังสือบิ๊กบุ๊กและหนังสือต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่พร้อมจะให้ความรู้ความสนุกสนานและจินตนาการกับเด็กๆค่ะมุมนี้ยังจะมีเบาะนั่งและตุ๊กตาที่น่ารักน่ารักที่ให้ความสนุกสนานและก็นุ่มค่ะ
ค่ะนี่คือเขาเรียกมุมศิลปะนะคะก่อนอื่นที่เราจะทำศิลปะเราจะต้อง ใส่อะไรคะคุณตองแปลงร่างก่อนแป๊บนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณตองแปลงร่างเสร็จแล้วก่อนที่เราจะทำงานศิลปะเราจะต้องใส่เสื้อกันเปื้อนก่อนไม่งั้นเสื้อผ้าเราจะเลอะใช่ไหมคะยิ่งเล่นสีน้ำอย่างเงี้ยเราก็ต้องต้องใส่ด้วยในมุมศิลปะของเราไม่ใช่มีแค่สีน้ำอย่างเดียวเราจะมีดินน้ำมันให้เด็กๆปั้นตามจินตนาการด้วยมีสีเทียนให้เด็กๆวาดรูปและก็ระบายสีด้วย
ต่อไปก็คือมุมเกมการศึกษานะคะมุมเกมการศึกษาของห้องเราจะมีเป็นแบบทั้งเกมบล็อกตัวต่อนะคะจำนวนตัวเลขและยังมี ตัวต่อภาพด้วยนะคะเป็นภาพต่างๆเยอะแยะเลยและสังเกตไหมคะว่าเรามีภาพตัวต่อกันเยอะมากเลยนะคะถ้าเปิดเทอมมาเด็กๆสามารถมาหยิบเล่นกันได้ ครบทุกคนเลยนะคะไม่ต้องแย่งกันเลยเพราะว่าคุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆทุกคนได้เล่นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ดูสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนของเราแล้ว อยากจะมาโรงเรียนแล้วละสิอุ้ยแต่ยังค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสมาชิกของห้องเราก่อนดีไหมคะค่ะนี่ค่ะนี่คือสมาชิกของห้องเรานะคะมาดูซิและเด็กๆดูแล้วเนี่ยจดจำนะคะว่าตัวเองนั้นมีสัญลักษณ์เป็นรูปอะไรด้วยนะคะค่ะมาดูเลยค่ะ คนแรกเลยนะคะก็คือน้องทะเลค่ะซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปโลมาค่ะ ต่อไปนะคะน้องธันวาค่ะ น้องนารันค่ะ น้องคอปเตอร์ค่ะ น้องคูเปอร์ค่ะ น้องเกื้อหนุนค่ะ น้องยูจีน น้องปุน น้องแคบหมู น้องลิตา น้องของขวัญ น้องติซ่า น้องน้ำขิง น้องเจน น้องเฟิร์ส น้องแก้มหอม น้องขี้ลา น้องชมพู น้องพิซซี่ และน้องมิมิค่ะเป็นยังไงคะจำได้หรือยังคะอุ้ยค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะว่าตัวเองนั้นมีสัญลักษณ์เป็นรูปอะไรเอาละค่ะแล้วเราพบกันใหม่นะคะวันนี้เราคงต้องโบกมืออำลากันก่อนเลยค่ะ